สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยพุทธที่รักทุกท่านครับ กระผมนายราเชนศิวะเสาแก้ว กรรมการและรองหัวหน้าพรรคพลังธรรมใหม่ พรรคพลังธรรมใหม่ชูนโยบายพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติประเทศไทยเป็นศูนย์กลางของพุทธศาสนาโลก พรรคพลังธรรมใหม่มีความพร้อมในการขับเคลื่อนนโยบายพระพุทธศาสนา นโยบายของพรรคพลังธรรมใหม่ ล้วนแล้วแต่ผ่านการคัดกรอง ทำงานอย่างเป็นระบบ เพราะประกอบด้วยทีมงานอันประกอบด้วยหัวหน้าพรรค ที่มีคุณธรรมหัวหน้าพรรคที่มีความเชี่ยวชาญ ด้านการเมืองมี connection ทางด้านการเมืองหลายสิบปีผ่านมา ประการที่สองความพร้อมของพรรคพลังธรรมใหม่ด้านนโยบายพระพุทธศาสนาคือ มีมือร่างกฎหมายหรือมีผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายที่จะแปลนโยบายออกมาเป็นกฎหมายเสนอเข้าสู่สภา ประการที่3ความพร้อม ของบุคลากรหรือองค์กรหรือทีมงานที่มี connection มีความเชื่อมโยงมีสายสัมพันธ์กับคณะสงฆ์และพี่น้องชาวไทยพุทธ ทั่วประเทศ ความพร้อมประการที่4ก็คือมีที่ปรึกษาด้านการเมือง มีความคร่ำวอดมีความเชี่ยวชาญ มีความรู้ด้านพระพุทธศาสนาที่เกี่ยวข้องกับการเมืองกฎหมายสังคมและวิถีชีวิตของพระสงฆ์ ความพร้อมประการที่5ของทีมงานด้านพระพุทธศาสนาของพรรคพลังธรรมใหม่ ได้แก่การที่มีบุคลากรหรือทีมประชาสัมพันธ์ที่จะสามารถให้ข้อมูลให้องค์ความรู้ให้ความเข้าใจที่เกี่ยวข้องกับนโยบายพระพุทธศาสนาได้อย่างแจ่มแจ้ง พรรคพลังธรรมใหม่ อาจหาญที่จะชูนโยบายพระพุทธศาสนาเป็นวาระสำคัญของพรรค เนื่องจากมีความพร้อมในการทำงาน พี่น้องชาวไทยพุทธที่รักทุกท่านครับ การเลือกตั้งครั้งนี้มีพรรคการเมืองที่ชูนโยบาย พระพุทธศาสนาอย่างน้อย 5-6 พรรค แต่พรรคพลังธรรมใหม่มั่นใจในทีมงาน มั่นใจในศักยภาพที่มีความรู้ด้านพระพุทธศาสนา ประการสำคัญที่พรรคพลังธรรมใหม่ยืนยันตลอดว่า พรรคพลังธรรมใหม่โดยทีมงานด้านพระพุทธศาสนามีความเข้าใจพระสงฆ์มีความเข้าใจความต้องการของชาวพุทธอย่างแท้จริงจึงได้กำหนดนโยบายพระพุทธศาสนาเป็นนโยบายสำคัญ พรรคพลังธรรมใหม่ มุ่งมั่นที่จะปกป้องคุ้มครองพิทักษ์พระพุทธศาสนา เลือกพรรคพลังธรรมใหม่เบอร์ 27 พระสงฆ์อุ่นใจ ประเทศไทยสามัคคีไม่มีความแตกแยกพรรคพลังธรรมใหม่เบอร์ 27 ครับผม